สวัสดีครับ กลับมากับช่องเราอีกแล้วครับ กับ Hidden Vanguard ครับผม แล้ววันนี้นะครับผมจะมารีวิวเกี่ยวกับ Vanguard Dear Days นะครับ หรือในเกมที่เราเล่นกันตอนนี้นะครับ ก็ผมเล่นจบไปแล้ว เราก็จะมารีวิวว่า เล่นยังไง แล้วก็ใช้ deck อะไรฟาร์มไวสุดอะไรประมาณนี้นะครับก็เข้าไปดูในเกมกันเลย
カードファイトヴァンガードディアデイズ。
ก็เกมออกมาปุ๊บก็รีบซื้อแล้วก็รีบ โหลดมาเล่นเลย ไม่รอตลับนะครับ อ่ะ ก็ไปดูซี story กันก่อน ผมขอรีวิวอย่างนี้ก่อนละกัน อ่า ใน story จะมีทั้งหมด ห้า character นะครับ แล้วก็จะเรียงตามนี้เลย ค่อยๆให้ story เรามาเล่น เรื่อยๆ ให้เก็บให้ฟาร์มไปเรื่อยๆ ให้ครบ แล้วก็จะมีพวกแบบตัว skill ที่เวลาเล่นก็เป็นเนี่ย D skill เล็กก็เวลาเล่นก็แนะนำให้ทุกคนเข้ามาเลือกนะครับ ว่า เอ่อมาใช้ skill ไหนเวลาแบบเล่นใน story มันจะช่วยเยอะมาก อย่างพวกแบบ ทำให้ได้เริ่มก่อน หรือว่าแบบเช็ค cri ง่ายขึ้น front ง่ายขึ้น draw ง่ายขึ้น heal ง่ายขึ้น หรือว่า เช็ค over ได้ง่ายขึ้นเวลาฝั่งตรงข้าม dam ห้าหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือว่า ตัวเองเวลาจะตก trigger dam หกเป็น over trigger อะไรอย่างเงี้ย ก็เลือกได้เขาก็จะให้เราเก็บเรื่อยๆใน story แต่นี้ผมเล่นครบไปแล้วก็จะมีทั้งหมดเลย ก็แนะนำให้เข้ามาตรงนี้นะครับ อย่าลืมนะครับสำคัญมากเวลาฟาร์ม ตอนที่ผมเล่นผมเล่น deck คุกเนาะ ก็ เลือกเป็นเริ่มก่อนตลอดเลย ก็แนะนำก็คือจะจะฟาร์ม story เร็วมาก แล้วก็ เอ่อโอเค เราก็จะไปที่อ่ะเลือกตัวแรกก่อนเลย ทุกคนก็จะได้ตัวนี้มา เพื่อมาฟาร์ม story ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะ story เราก็จะเป็นแบบเดินไปเจอเพื่อนมี free fight ด้วย แล้วก็จะส่วน ก็จะเป็น main ที่ต้องมานั่งทำ quest แต่ละอันนะครับ แบบเวลาไปเจอ main ตัวไหน เวลาไปเจอ main ตัวไหน ก็เข้าไปสู้เลย แล้วก็ระหว่างที่มี main ถ้าสู้ไม่ไหวก็มาฟาร์มพวกตัวที่เป็นแบบ free fight อะไรอย่างงี้ก่อนได้ เพราะว่าจะได้เงินไปเปิดพวกบล็อกหรือไปเปิดพวกเอ่อการ์ดมาทำเพิ่ม จะได้แบบ deck ฟูๆอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ในความที่ผมเล่นการ์ดมาก็คิดว่าถ้าจากที่เล่น เล่นเอ่อ deck คุก จะฟาร์มง่ายสุดซื้อแค่ ที ดี แล้วก็ค่อยๆไปเปิดเอาแบบปรับ
いらっしゃいませ。
ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
どれにします？
ก็จะเนี่ยมาเลือกได้ starter deck ก็แนะนำให้เป็นเนี่ย
どのデッキを購 入します？
deck คุกซื้อไปเลย แล้วก็ฟาร์มง่ายมาก นะครับ
どれにします？
หรือใครที่ชอบอย่างอื่นก็
どのデッキを購入します？
เล่นตาม สะดวกเลยเนาะเล่นตามสบายที่ชอบ แต่ก็สำหรับถ้าตัวผมเนาะจะแนะนำให้เลือกเป็น deck คุกก่อน เพราะว่า มันได้เช็คสามได้ได้อะไรเงี้ยแล้ว deck มันง่ายด้วยแล้ว
どれにします？
เวลาเช็ค trigger ออกในเกมนี้มันก็
ありがとうございました。
นะ Vanguard ภาคดีมันก็จะชนะง่ายอะไรเงี้ยแล้วก็ยิ่งเรามี skill ได้เริ่มก่อนอย่างเงี้ย deck คุกได้เริ่มก่อนก็แทบจะชนะแหละ ตอนที่ผมเล่นก็ยังไม่ได้เปิดบล็อกอะไร เยอะมากแค่แบบเปิดแค่ตัว ที ดี แล้วก็ไปแบบ ที่สำคัญคือ deck คุกต้องมี promo ผมก็เลยเอาเงินทั้งหมดที่เวลาฟาร์มได้มาไปเปิด พวกไอตัวซอง promo เนาะก็จะเป็นซองนี้อ่ะเดี๋ยวพาเข้าไปดู
いらっしゃいませ。どのパックを購入します？
อันนี้ก็จะมีเป็น booster หนึ่ง สอง สามให้เราเปิดเลยทั้งหมดที่แบบการ์ดออกมาในชีวิตจริงอะไรเงี้ยครับเนี่ยแต่ตรงเนี้ยก็จะเป็นพวก พี อาร์ ทั้งหมด ที่ต้องมานั่งเปิด แบบพวก deck ไหนต้องใช้ promo อะไรเงี้ยก็ต้องมาเปิดซองนี้ซึ่ง deck คุกเนี่ยตัวเนี้ยบังคับใช้สี่ก็คือเอาง่ายว่าซื้อแค่ ที ดี แล้วก็มาเปิด ซอง promo เนี้ยแล้วก็ฟาร์มตัวเนี้ยให้มีทั้งหมดสี่ใบแล้วก็ในความคิดผมก็คือเล่นได้เลยสบายมากเจอเจอตัวไหนใน story ไหนใน story ก็จะฟาร์มง่ายชนะง่ายมากแล้วก็ ในเกมเนี้ยจะมีตัวเอ่อซองพิเศษเป็นเอ่อตัว clan ไปเลยสมมติถ้าอยากเล่นแดงอย่างเดียวก็ซื้อซองไปเลยก็ ราคาจะแพงขึ้นมาหน่อยจากปกติที่อ่ะหนึ่งซองเนี่ยจะสาม สามร้อยในเกมเนาะ วี พี แต่แต่ตัวซองเนี่ยจะ เป็น หนึ่งพันสองร้อย วี พี ซึ่งได้การ์ด น้อยเอ่อเท่ากันแต่จะเป็นพวกแบบ Triple R ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ นะครับ ก็อันนี้ก็เลือกได้ว่าถ้าแบบถ้าเล่นคุกก็เนี่ยแนะนำให้เปิดอันนี้ไปแต่อย่างแรกแนะนำอย่าลืมครับไปเปิดซอง promo ก่อน เนาะแล้วก
どれにします？
็ ก็สามารถ buy starter deck มา buy ซื้อตัว starter deck เสร็จก็มา buy pack เพิ่มเพื่อเอาการ์ดเพิ่ม หรือว่าจะซื้อ sleeve ก็ยังซื้อได้แต่คิดว่าตอนเริ่มเริ่มเกมมาแนะนำให้เอาเงินพวกนี้ไปซื้อพวกการ์ดมาเล่นก่อนแล้วก็พวก sleeve กับ
どのスリーブを購入します？どれにします？
playmat
どのプレイマットを購入します？
ค่อยๆแบบ มีเงินแล้วก็ค่อยมาอัปเกรดหรือว่าอะไรแบบนี้ก็จะมีแบบ playmat มี sleeve ให้เลือกอะไรอย่างนี้นะครับ
どれにします？また来てください。
ก็ story เราก็จะเดินไปเลือกเนี่ยแล้วก็ถ้า ถ้าเรา ฟาร์มเสร็จเนาะมันจะมี world อะไปอีกเมืองนึงเนี่ยก็จะประมาณเนี้ย ถ้าจบคนแรกก็จะได้เมืองที่สองแหละแบบเดินไปได้ สำหรับผมก็เล่นจบไปแล้วก็จะเนี่ยมีทั้งหมดห้า character นะครับรีวิวไป
よし、行くぞ。
แต่คือแต่ละ character เราก็ใช้ deck เดิม deck เดียวได้นะ อ่ะแล้วเดี๋ยวพาไปดู edit deck
どのデッキを見るんだ？
ก็เนี่ยอย่างเงี้ยสมมติถ้าเรา เนี่ย deck คุกอ่ะสมมติ เอาแบบตอนที่ผมเล่นเลยนะใน ที ดี นะยังไม่มีเลยเลยนะก็จะประมาณนี้ อันนี้ผมได้เปิดการ์ดไปบางส่วนแล้วเนาะ ก็จะดูการ์ดเยอะหน่อย ตอนนั้นที่ผมเล่นก็จะมีแบบเปิดข้อแบบพอเปิดได้อะไรก็ก็ค่อยมาเติมเนาะแต่แนะนำยังไงก็ต้องมี promo promo ไปนั้นต้องใส่สี อยู่ไหนเอ่ย อันนี้ ซึ่งในคุกก็เล่นง่าย ไม่ยาก quest ก็คือจับให้ฝั่งตรงข้ามมาเนี่ยอยู่ในคุกเราเนี่ย ให้ครบ สามใบ เพื่อที่แวนเราจะได้บวกหมื่นแล้วก็บวกได อะไรประมาณนี้ตอนที่ผมเล่น แล้วก็ select นะ ลดคนนี้ไปหนึ่ง ลืมตัวเริ่ม ปึ๊บ เนี่ย นึงนะชึบ
どのデッキを見るんだ？
อันเนี้ยเรียกผมก็จะประมาณนี้ตั้งแต่แรกๆเลย เล่นมาเรื่อยๆฟาร์มคนแรกคนที่สองคนที่สามแบบคนที่สามเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยไปเปิดได้ของบล็อกจาก deck อื่นก็ค่อยมาเติมเติมเติมให้ deck มันแบบฟูขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็ตาม step ที่เราได้เงินจากเวลาไปสู้กับคนอื่นในเกมเงี้ยก็มันก็จะได้เงินมาก็เอาไปเปิดแพ็คเรื่อยๆนะครับ แต่ของผมยังไม่เปิดเนี่ยเงินตอนนี้เยอะมากเดี๋ยวจะทำคลิปแบบมาเปิด ตัวแพ็คแบบ เยอะๆให้ทุกคนดูก็ผมก็เนี่ย <laughs> ยอมเล่นอยู่ deck เดียว ยังไม่ได้ทำเพิ่มอะไรเลยก็เพื่อเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ทุกคนนะครับอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ หรือว่าใครมีอะไรที่สงสัยหรืออยากให้ช่วยรีวิวหรือให้แนะนำก็ คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับงั้นวันนี้ผมพอแค่นี้ก่อนละกันแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย